ไม่ว่าจะเป็นของธรรมดา เช่น กระดุมบนกางเกงยีนของคุณ หรือบางอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้นก็ตาม ต่อไปนี้คือความลับสิ่งของทั่วไป ยี่สิบหก อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน คุณใช้ลูกบิดประตูทุกวัน เพราะงั้นคุณก็คงกังวลว่าจะมีเชื้อโรคมากแค่ไหน ถึงอย่างนั้นลูกบิดประตูถูกผลิตขึ้นด้วยทองเหลือง ส่วนหนึ่งก็เพราะเหตุผลนี้ ทองเหลืองมีฤทธิ์ต้านจุลชีพ ขจัดจุลินทรีย์ที่หวังจะสร้างอาณานิคมบนลูกบิดประตูของคุณ กางเกงของคุณมีกระเป๋าขนาด หนึ่งส่วนห้า ของกระเป๋าปกติ ซึ่งดูไร้ประโยชน์ เดิมทีมันมีอยู่เพื่อให้มีที่ที่ปลอดภัยสำหรับใส่นาฬิกาพกของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อเริ่มมีการทำครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จากนั้นมันก็ยังคงมีอยู่เพื่อวัตถุประสงค์ดั้งเดิม มันยังคงเป็นที่ที่ดีในการใส่ทิกแท็กของคุณนะ คุณอาจเข้าใจผิดคิดว่าหมุดเล็กๆบนกางเกงยีนของคุณเป็นการออกแบบเพื่อแฟชั่น คล้ายกับกระเป๋าเล็กๆอันที่จริงมันมีความสำคัญอย่างมาก พวกมันมีอยู่เพื่อให้การสนับสนุนเพิ่มเติมในพื้นที่ที่โดนดึงรั้งมากที่สุดของเสื้อผ้าของคุณ ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้มันฉีกขาด ปุ่มเล็กๆที่ปลายเข็มขัดนิรภัยของคุณดูเหมือนไม่เข้าพวกเลย ที่จริงแล้วมันมีไว้เพื่อให้แน่ใจว่าหัวเข็มขัดจะอยู่ที่ปลายสายเสมอ คุณจึงไม่ต้องขยับหัวเข็มขัดอย่างงกๆเงินๆทุกครั้งที่รัดเข็มขัดนิรภัย คุณอยู่ในรถคันใหม่หรือรถเช่า และมาตรวัดบอกคุณว่าน้ำมันเหลือน้อยแล้ว จากในตัวรถคุณไม่รู้ว่าฝาถังน้ำมันอยู่ด้านไหน ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่สะดวกที่ปั๊มน้ำมัน แต่ว่านะ มาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงของคุณมีลูกศรที่เตือนคุณว่าควรเติมน้ำมันจากด้านไหน รถบางรุ่นอาจมีแค่สายเติมน้ำมันแทน โดยมีภาพสายเติมที่ด้านข้างฝาที่ปิดอยู่ การเดินป่าและเดินผ่านหิมะต้องใช้รองเท้าที่ดีที่สุด รองเท้าที่สมบูรณ์สำหรับกิจกรรมนี้ยังมีรูร้อยเชือกเพิ่มเติมเพื่อร้อยเชือกรองเท้าด้วย การร้อยเชือกรองเท้าผ่านรูร้อยเชือกเสริมจะช่วยรองรับข้อเท้าและเท้าของคุณได้มากขึ้น และยังช่วยให้ทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นขณะเดิน แต่ในขณะที่คุณเดินรองเท้ากัดก็เป็นปัญหาเช่นกัน เหงื่อในรองเท้าทำให้เกิดการเสียดสีระหว่างเท้ากับรองเท้า ซึ่งจะทำให้รองเท้ากัด สเปรย์ระงับเหงื่อที่คุณใช้กับรักแร้จะช่วยให้เท้าไม่มีเหงื่อออก แค่ดูให้แน่ใจว่าคุณใช้แบบใส การทำอาหารให้กับผู้คนนั้นดีเสมอ แต่ว่าบางครั้งแขกก็มาสาย ใช่ เราทุกคนต่างก็เคยมาช้ากันบ้าง ใช่ไหม ลิ้นชักเสริมใต้เตาอบของคุณ ซึ่งเป็นที่ที่คุณเก็บหม้อกระทะสำรอง ถูกทำขึ้นมาเพื่อให้เก็บอาหารของคุณให้ยังอุ่นอยู่ เหมาะสำหรับเมื่อมีคนมากินอาหารช้า เคยสงสัยหรือไม่ว่าแม่กุญแจนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหนเมื่ออยู่ข้างนอกในสภาพอากาศที่ฝนตกขณะล็อกจักรยานของคุณ มีรูเล็กๆที่ด้านล่างของมัน มันมีไว้ระบายน้ำเพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากภายใน นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นช่องใส่น้ำมันและยืดอายุการใช้งานอีกด้วย รูที่ประตูลิฟต์นั้นไม่ได้มีอยู่เพื่อเช็คว่าใครอยู่ข้างใน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ร่วมกับคนอื่น มันเป็นรูกุญแจในกรณีที่ลิฟต์เสีย ขวดซอสมะเขือเทศ ขวดซอสและเครื่องปรุงรสอื่นๆที่เราชื่นชอบล้วนมีตอนที่การทำให้ซอสข้างในออกมานั้นเป็นเรื่องยาก คุณลองตี เขย่า และจิ้มสิ่งต่างๆข้างในเพื่อกระตุ้นให้เครื่องปรุงรสแสนอร่อยออกมา โชคดีที่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ฉลากที่ด้านบนระบุตำแหน่งที่ควรกดขวด ซอสจะออกมาง่ายขึ้นและนุ่มนวลขึ้น ทำให้แรงโน้มถ่วงเข้ามาแทนที่ความหงุดหงิด ไม้แขวนเสื้อมีจุดประสงค์เพื่อช่วยไล่แมลงที่น่ารำคาญและหลีกเลี่ยงการเติบโตของเชื้อราที่กินเสื้อผ้าของคุณ เนื่องจากมันทำจากไม้ซีดาร์ มันมีน้ำมันที่มีคุณสมบัติในการฆ่าแมลงและฆ่าเชื้อรา และถูกใช้มาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ แม้ว่าจะใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นก็ตาม เราทุกคนได้รับการฝึกและทดสอบเรื่องศิลปะการพิมพ์และรู้วิธีใช้งานแป้นพิมพ์ที่ถูกต้อง แต่คุณอาจไม่ได้สังเกตว่าแป้น F และ J มีสันเล็กๆอยู่ที่ด้านล่าง พวกมันมีอยู่เพื่อช่วยให้คุณค้นหาจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องด้วยนิ้วของคุณบนแป้นพิมพ์ได้โดยไม่ต้องมองลงมา ถ้าคุณโชคดีได้ที่นั่งริมหน้าต่างบนเครื่องบิน คุณจะสังเกตเห็นรูเล็กๆที่ด้านล่างของหน้าต่าง มันช่วยเรื่องความกดอากาศบนเครื่องบิน ตัวหน้าต่างทำมาจากอะคริลิกและไม่ใช่กระจกจริงๆ ซึ่งช่วยให้ไม่เกิดฝ้าเพื่อให้คุณมองเห็นทิวทัศน์ระหว่างทางได้ หน้าต่างบนเครื่องบินเดิมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถึงอย่างนั้นพวกมันก็มักแตกจากการเปลี่ยนแปลงของแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง หน้าต่างทรงกลมกระจายแรงกดทับได้อย่างสม่ำเสมอ รับรองว่าคุณจะเดินทางได้อย่างสบายใจโดยที่หน้าต่างไม่แตก สำหรับผู้เล่น Nintendo Switch ทุกคน ใครก็ตามที่ลองชิมตลับเกมของคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีรสขม ผู้ผลิตเพิ่มรสขมโดยเจตนา เนื่องจากขนาดตลับของ Switch มีขนาดเล็กมาก และอาจเป็นอันตรายต่อผู้เล่นอายุน้อยที่อาจเอามันเข้าปาก แม้ว่าจะไม่ควรทำก็ตาม เพราะงั้นรสขมที่ทำจากดีนาโทเนียมเบนโซเอตจึงทำให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่ชิมมันนานเกินไป ภาชนะบรรจุเครื่องสำอางซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับผิวของคุณมีหมายเลขลับติดอยู่ มันมีไว้เพื่อช่วยแจ้งให้คุณรู้ว่าผลิตภัณฑ์จะใช้งานได้เท่าไหร่ และเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ทำให้เกิดผลเสียด้วยการทำลายผิวของคุณแทน ฝาปากกามีรูที่ปลายปากกา มันไม่ได้มีอยู่เพื่อช่วยให้ปากกาของคุณหายใจและเพิ่มประสิทธิภาพ แต่มันมีไว้เพื่อช่วยให้คุณหายใจต่างหาก ในกรณีที่คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องเรียนหรือที่ทำงาน พลางเคี้ยวฝาปากกาและเผลอกลืนมันลงไป คุณก็วางใจได้ถ้ามันติดคอ ผู้ผลิตปากกาคำนึงถึงคุณจริงๆเมื่อคุณเดินทางโดยรถยนต์หรือการขนส่งทางบกรูปแบบอื่น คุณพยายามดื่มน้ำอัดลมที่คุณชื่นชอบด้วยหลอด คุณจะพบว่ามันค่อนข้างยากในบางครั้ง แค่หมุนหูกระป๋องบนกระป๋องเพื่อให้หลอดดูดใส่ได้พอดี ช่วยให้ดื่มได้ง่ายขึ้น มีกระดุมสำรองเสมอเมื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่พร้อมกับผ้าชิ้นเล็กๆ มันเล็กเกินกว่าที่จะซ่อมแซมส่วนเป้าที่มักขาดก่อนเสมอ ผ้ามีไว้ให้คุณทดสอบวิธีการซัก คุณจะได้ไม่ทำเสื้อผ้าใหม่พังโดยไม่ได้ตั้งใจ การคะเนว่าคุณจะต้องการพาสต้ามากแค่ไหนสำหรับตัวคุณเองอาจเป็นเรื่องยาก ช้อนสปาเกตตีเส้นใหญ่ของคุณที่มีรูใหญ่อยู่ด้านใน ซึ่งดูเหมือนมีไว้เพื่อระบายน้ำ ที่จริงแล้วมีไว้เพื่อให้คุณใส่พาสต้าที่ยังไม่สุกลงไปก่อนต้ม คุณจะได้รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ รองเท้าใหม่มักมาพร้อมกับซองเล็กๆแปลกๆ นั่นคือซิลิก้าเจล เจลมีไว้เพื่อลดความชื้นในอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงการเติบโตของเชื้อราในขณะที่รองเท้ากำลังรอคนมาซื้อ มันมีคุณสมบัติทางเคมีมากมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ซิลิก้านั้นมาและมีประสิทธิภาพมาก มันดูดซับความชื้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นอย่าทิ้งมันไป ครั้งหน้าที่คุณต้องทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าแห้ง มันเอามาใช้ได้ง่ายกว่าข้าวมาก มันยากอยู่แล้วในการมองถนนตอนกลางคืนขณะขับรถ แต่ที่แย่กว่านั้นคือเมื่อคนขับข้างหลังคุณเปิดไฟสูง กระจกมองหลังของคุณมีแถบที่ด้านล่าง เมื่อคุณกดมันจะเปลี่ยนมุม อันหนึ่งใช้สำหรับขับรถกลางวัน อีกอันหนึ่งสำหรับกลางคืน มันจะช่วยในกรณีที่คนขับรถข้างหลังคุณลืมปิดไฟสูง แม้ว่าไขควงจะถูกสร้างขึ้นมาตามหลักสรีระศาสตร์สำหรับมือคุณ แต่บางครั้งคุณก็อาจเจอสกรูที่หมุนได้ยาก ที่จับยังมีรูปทรงที่ให้คุณใส่เข้าไปในประแจได้ง่ายๆ ช่วยให้คุณออกแรงได้มากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าคุณหมุนสกรูหน้าหงุดหงิดนั้นออกได้ แผงบังบนบันไดเลื่อนดูเหมือนจะเป็นจุดเหมาะเจาะให้เท้าของคุณไปติด แต่ในความเป็นจริงขนแปรงยาวที่โผล่ออกมาไม่ได้มีอยู่เพื่อขัดรองเท้าของคุณให้เงางามเป็นพิเศษหรอกนะ แต่มีไว้เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงวัตถุจะติดระหว่างขั้นบันไดและด้านข้างของบันไดเลื่อน